สวัสดีครับทุกคนก็เปิดตัวกันมาแล้วนะครับ กับ Call of Duty ภาคใหม่นะครับ มากับ Modern Warfare สอง นะครับ ในปีนี้นะครับ ก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นภาคที่ทุกคนเนี่ยเฝ้ารอแล้วก็อยากให้มันมามากที่สุดเลยนะครับ หลังที่เราเจอวิกฤต Vanguard ไปนะครับ ก็มาสักทีนะครับภาคใหม่นะครับ โดยภาคนี้นะครับเขาบอกว่าจะเป็น Call of Duty ภาคแรกครับที่จะมีอายุมากกว่า หนึ่ง ปีนะครับ โดยปกติเนี่ยแฟรนไชส์นี่ครับเป็นแฟรนไชส์แบบปีหนึ่งออกภาคหนึ่งปีหนึ่งออกภาคหนึ่งนะครับ แต่ว่าภาคนี้นะครับเขาจะทำให้ภาคนี้นะครับเป็นภาคแรกเลยที่อยู่มากกว่า หนึ่ง ปีนะครับ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะแน่นอนนะครับว่าปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็ยังเป็นภาคนี้อยู่นะครับ แต่ว่าก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับว่า สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็อาจจะมีภาคใหม่ออกมาแทนนะครับ ส่วนใครที่สงสัยว่าจะมี Modern Warfare สาม ตามอีกนะครับ ผมยืนยันให้เลยนะครับว่ามีมีแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมไปเล่นมาแล้ว <laughs> หยอกนะครับ อันนั้นเป็นจักรวาลเก่านะครับ ตอนนี้เขารีจักรวาลแล้ว โอเคทุกคน เรามาพูดถึงรายละเอียดของภาคนี้กันก่อนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ภาคนี้กลับมาลงใน Steam เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราไปอยู่ Battle dot net มาตั้งแต่ภาคอ่า Black Ops สี่ นะครับ ตอนนี้กลับมาใน Steam นะครับ แต่ว่าใน Battle dot net เนี่ยก็ยังซื้อเล่นได้อยู่นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งข้อมูลที่เป็นข่าวดีสำหรับผมมากๆนะครับ ก็คือภาคนี้นะครับเราสามารถว่ายน้ำได้แล้วนะครับ ก็เป็น Modern Warfare ภาคแรกที่ว่ายน้ำได้ใน multiplayer แล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมันมี map Warzone สอง หลุดออกมาแบบนิดนึงนะครับ ซึ่งถ้าเราดูใน map ที่หลุดออกมานะครับ เราจะเห็นเนี่ยครับมีแม่น้ำตัดกลาง map ได้เยอะมากขึ้นนะครับ ต่างกับ map Warzone หนึ่งนะครับ Verdansk นะครับที่แทบไม่มีน้ำเลยก็คือไม่มีเลยครับ คือมีแอ่งน้ำนะแต่เป็นแอ่งน้ำที่แห้งนะครับ คือมันไม่ทำให้เราได้ว่ายน้ำเลย ซึ่งถ้าใครได้เล่น Blackout นะครับจะรู้ว่าการว่ายน้ำใน Battle Royale เนี่ยแม่งโคตรสนุกเลยนะครับ ซึ่งภาคนี้นะครับเราทำได้แล้วกับ Modern Warfare สอง สองพันยี่สิบสอง นะครับ โอเค เรามาต่อกันเรื่องแต่งปืนของภาคนี้กันบ้างดีกว่านะครับ ภาคนี้นะครับระบบแต่งปืนจะแตกต่างจากเดิมไปเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าภาคนี้นะครับเขาจะแยกระหว่างของแต่งและชิ้นส่วนปืนออกจากกันนะครับ โดยเรื่องชิ้นส่วนปืนนะครับเราสามารถเลือกใส่ได้แบบอิสระมากขึ้นนะครับ เพราะว่าภาคนี้นะครับจะไม่จำกัดการเลือกแต่งระหว่างชิ้นส่วนปืน แต่ว่าเขาจะไป limit เรื่อง attachment หรือว่าของแต่งเสริมเพิ่มขึ้นมานะครับ อย่างเช่นพวกอ่า optic นะครับ หรือว่า under barrel หรือพวกตัวเก็บเสียงเลเซอร์อะไรพวกนี้นะเขาจะนับเป็นของแต่งที่ใส่เสริมเข้ามา อย่างรูปนี้นะครับจากช่อง เอส เอส โอ นะครับเขายกตัวอย่างมาให้เราดูแบบง่ายๆนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น body ของปืนนะครับที่เราสามารถเลือกเปลี่ยนได้แบบอิสระนะครับ ส่วนด้านบนนะครับจะเป็นเรื่องของแต่งเพิ่มที่ใส่เข้ามาในปืนนะครับ หรือถ้าให้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง กระบอกนี้สามารถแต่งได้ เจ็ด ชิ้นนะครับ ถ้าเราไม่ได้นับแบบพวกนี้เป็นชิ้นส่วนของปืนนะครับ สมมตินับเป็น attachment ทั้งหมดนะครับ ภาคนี้สามารถใส่ได้ เจ็ด ชิ้นนะครับ เอาแบบง่ายๆเลยนะ เหมือนแบบว่าเราเล่น Warzone หนึ่ง มานะครับ แบบภาค Modern Warfare แต่งได้ ห้า ชิ้นใช่ไหมรวมหมดนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบแยกส่วนปืนกับ attachment มาให้นะครับ ก็เป็น เจ็ด ชิ้นก็นับว่าดีขึ้นนะครับ ได้ใส่เยอะขึ้นแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่อง perk ปืนนี่ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าภาคนี้จะมีให้ไหม ส่วนเรื่องต่อไปนะครับ ก็คือเรื่องของปืนที่เราสามารถเลือกเล่นได้ภาคนี้นะครับ ข้อมูลนี้นะครับมาจาก Channel Buff Nerd Gamer นะครับ ที่เขาแกะปืนมาจากตัวอย่างเกมนะครับ อันนี้ถ้าข้อมูลไหนผิดพลาดไปหรือว่าชื่อปืนไม่ตรงเนี่ยสามารถช่วยกันคอมเมนต์แก้ได้ด้านล่างเลยนะครับ กระบอกแรกที่เราเห็นตรงนี้นะครับคือ SCAR L นั่นเองนะครับ หรือว่า เอ็ม เค สิบหก นะครับ กระบอกต่อมานะครับเป็นกระบอกที่ผมตื่นเต้นที่อยากจะเล่นปืนนี้มากๆเลยนะครับก็คือปืน เอ เอ ซี Honey Badger นั่นเองนะครับเป็น เอ อาร์ ที่แบบว่าโคตรเท่มากๆเลยนะครับกระบอกนี้คือถ้ามาให้เล่นนี่บอกเลยว่าปืนนี้น่าจะเวลเต็มปืนแรกนะครับแต่ว่าไม่รู้จะมาเวลหลังๆหรือเปล่านะครับคือแบบแค่ body ปืนนี้ก็เท่กินขาดแล้วนะครับกระบอกนี้ส่วน เอ็ม พี เจ็ด จาก Modern Warfare ภาคแรกก็กลับมาในภาคนี้เหมือนกันนะครับ อาร์ เอ สาม ก็กลับมานะครับแล้วก็ภาคนี้ครับมี เอส เอ็ม จี ใหม่นะครับก็คือ ซิก เอ็ม พี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับว่าอันนี้จะแทน เอ็ม พี ห้า เลยหรือว่าจะมี เอ็ม พี ห้า ตามมาอีกนะครับต่อมานะครับเป็น sniper เอ็ม ยี่สิบสี่ นะครับโดยกระบอกนี้นะครับไม่แน่ใจว่าใช้โมเดลเดียวกับภาค Modern Warfare สองพันสิบเก้า เลยหรือเปล่านะครับเห็นไหมครับมันเหมือน เอส พี อาร์ มากๆเลยนะเนี่ยตั้งแต่แบบว่าตรงบาเรลปืนยันพานท้ายนะครับคือคล้ายมากอันนี้ไม่ใช่ไม่ใส่ scope ด้วยนะครับเนี่ยต่อมาครับเป็นปืนที่เรียกได้ว่าอยู่คู่กับซีรีส์นี้มาอย่างยาวนานนะครับก็คือ เอ เค นะครับโดย เอ เค ที่จะมาใช้ในภาคนี้นะครับเป็น เอ เค หนึ่งศูนย์ห้า นะครับซึ่งผมมองว่าเข้าไปในเกมเนี่ยยังไงก็แต่งเป็นโมเดลอื่นได้อีกเพียบแน่นอนนะครับอย่างยกตัวอย่างของ Modern Warfare ครับเป็นเป็น เอ เค สี่สิบเจ็ด ใช่ไหมครับแต่ว่าเราสามารถแต่งเป็น เจ็ดสี่ ยู ก็ได้นะครับก็คงอารมณ์ประมาณนั้นครับคงไม่ได้แบบว่า fix ชื่อมาแบบตายตัวนะต่อมานะครับเป็น ดี เอ็ม อาร์ ที่มีชื่อว่า ดี ดี เอ็ม สี่ วี เจ็ด นะครับก็เป็นปืน semi rifle นะครับที่หน้าตาคล้าย เอ็ม สี่ นะครับโคตรจะเท่นะครับกระบอกนี้ ต่อมานะครับเป็น ซิก เอ็ม ซี เอ็กซ์ หรือว่า เอ็ม สิบสาม นั่นเองนะครับกระบอกนี้นะครับเป็นปืนขวัญใจสาย No Recoil นะครับก็กลับมานะครับกับภาคนี้ส่วนอีกสองกระบอกต่อมานะครับเป็นสองกระบอกที่ผมไปเห็นแล้วจำได้นะครับในตัวอย่าง gameplay ล่าสุดที่เพิ่งออกมาเมื่องาน Summer Fest ที่ผ่านมานะครับกระบอกแรกนะครับ Kriss Vector หล่อๆตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ปืน พี เก้าสิบ ที่อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งอันนี้ต้องบอกเลยครับหลังจากผมดู gameplay ที่ปล่อยมาเนี่ยก็นับได้ว่า ให้ความรู้สึกที่เหมือน Modern Warfare สองพันสิบเก้า มากๆเลยนะครับคือจริงๆผมก็ไม่ได้หวังให้มันแบบจะแบบว่าอัปเกรดหรือพัฒนาไปมากกว่าเดิมมากสักเท่าไหร่นะครับความรู้สึกในการเล่นเนี่ยก็คงไม่ได้แตกต่างจากภาค สองพันสิบเก้า มากนะครับเพราะว่า ภาคนั้นเนี่ยภาพมันก็แบบถ้าเรียกว่าสวยมากๆนะครับถ้าสวยมากกว่านี้คอมคงจะไม่ไหวแล้วนะแล้วก็มีอีกหนึ่งปืนนะครับที่ผมไม่แน่ใจชื่อนะครับคือ shotgun กระบอกนี้นะครับถ้าอันนี้ใครรู้ชื่อนะครับฝากคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ เรียกได้ว่าเป็น shotgun กระบอกแรกที่เห็นแล้วอยากเล่นมากๆเลยนะครับ ซึ่ง shotgun กับ Call of Duty นะครับเป็นอะไรที่ขึ้นชื่อเรื่องความขี้โกงนะครับก็ไม่ต้องห่วงว่ามันจะไม่โกงนะครับมันโกงแน่นอนนะครับไม่มีภาคไหน balance ได้เลยโอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะเรื่องปืนที่ผมเห็นมานะถ้าใครเห็นมากกว่านี้ในภาคที่ปล่อยออกมาหรือว่าคลิปวิดีโออื่นๆนะครับก็มาบอกกันได้เหมือนเดิมนะครับส่วนเรื่องเกมเปิดให้บริการเมื่อไหร่นะครับก็คือวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมนะครับบ้านเราเนี่ยน่าจะเป็นวันที่ยี่สิบเก้านะอันนี้ผมยังไม่ชัวร์นะครับ บน พี ซี นะครับสามารถซื้อได้ทั้ง Steam แล้วก็ Battle ดอท เน็ต นะครับส่วน Warzone สอง นะครับ confirm มาแล้วนะครับสิ้นปีนี้ได้เล่นแน่นอนนะครับก็หลังจากเกมเปิดประมาณเดือนนึงนะครับก็ได้เล่นละแป๊บเดียวเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งข่าวดีนะครับสำหรับสาย mobile นะครับ Warzone นะครับก็เริ่มมี gameplay หลุดของ mobile มาให้เราได้ดูกันบ้างเลยนะครับก็ลองหากันดูนะครับผมไม่สามารถแปะให้ดูได้นะครับส่วนเรื่องเปิดให้บริการของ Warzone Mobile เนี่ยผมยังไม่ชัวร์ยังไม่มั่นใจนะครับก็ได้คาดเดานะครับคงเป็น อย่างเร็วสุดนะก็คงต้นปีหน้านะครับ ไม่ก็สิ้นปีนี้ ก็ถ้าใครรอภาค mobile นะผมก็คอยอัปเดตให้เหมือนกันนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคำถามนะครับที่ทุกคนอยากจะรู้มากๆนะครับว่าพี่จะกลับมา stream ไหมครับ จะกลับมาลงคลิป Warzone อีกไหมก็ยืนยันให้นะครับว่ากลับมาแน่นอนนะครับ หลังจากภาคใหม่ออกนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรียกได้ว่าเกมที่ผมฝากฝังไว้นะครับ ทั้งเกมของค่าย ที่มันเป็นสงครามใหญ่นะครับ แล้วก็ภาคล่าสุดของเกมนี้ก็ไม่ทำให้ผมเล่นได้เลยสักเกมนะครับ ก็เราก็หวังกับ Modern Warfare นี่แหละ หวังได้มากที่สุดแล้วนะ เพราะว่าซีรีส์ Modern Warfare แทบไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากคุยกันเพิ่มเติมนะครับ ก็มาที่ Discord ของผมได้นะครับ เป็นช่องทางที่ผมตอบเร็วสุดแล้วครับ ถ้าใครที่เคยทักมาทางแฟนเพจหรือว่าทาง YouTube บางทีผมไม่ได้ตอบนะครับ เพราะว่าบางทีมันไม่แจ้งเตือนนะครับ ก็ Discord เนี่ยเป็นช่องทางที่แจ้งเตือนขึ้นง่ายแล้วก็ตอบได้ไวสุดครับ คือถ้าบางอันเนี่ยผมไม่ได้ตอบก็มีคนช่วยตอบให้นะครับ ก็เข้ามากันได้นะครับ Discord เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ แล้วผมก็มีchannel หาตี้เล่น Warzone กันด้วยนะครับ ก็ถ้าใครยังเล่นอยู่หรือว่ารอภาคใหม่ก็เข้ามารอเลือก role ตรงนี้เลือกรอกันได้นะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม
Pre-order now to get early access to the open.